ต่อไปเรามาดูตัวอย่างข้อที่หกนะคะกำหนดกราฟของฟังก์ชัน g ให้ดังนี้ ข้อนี้ครูกำหนดกราฟของฟังก์ชัน g มาให้นะคะ ซึ่งมีลักษณะเป็นดังรูปนะคะ จะมีอยู่สองช่วงด้วยกันนะคะ โจทย์บอกว่าจงหาลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้สี่ทางซ้าย ลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้สี่ทางขวา ลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้สี่นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้สิบทางด้านซ้าย ลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้สิบทางด้านขวา และลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้สิบนะคะ และข้อที่เจ็ดให้หาค่าของ จี สิบ นะคะ วิธีทำเดี๋ยวเรามาดูข้อแรกกันก่อน ข้อแรกบอกว่าเมื่อ x เข้าใกล้สี่ทางด้านซ้าย ซึ่งก็คือ x น้อยกว่าสี่นั่นเองนะคะค่าของ gx มีค่าเข้าใกล้อะไรนะคะ เรามาดูในกราฟ x เข้าใกล้สี่ทางซ้ายก็คือน้อยกว่าสี่ฝั่งนี้นะคะ ค่าของ gx กราฟอยู่ตรงไหนคะ กราฟก็อยู่ตรงนี้ ค่าของ gx มีค่าเข้าใกล้หกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูทำไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างข้อหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อ x เข้าใกล้สี่ทางซ้าย gx เข้าใกล้หก ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้สี่ทางด้านซ้ายเท่ากับหก ต่อไปมาดูข้อที่สอง ข้อที่สองบอกว่าเมื่อ x เข้าใกล้สี่ทางด้านขวา การเข้าใกล้ทางด้านขวาก็คือ x มากกว่าสี่นิดหน่อยนะคะ จะได้ว่าค่าของ gx เข้าใกล้อะไร เราไปดูที่กราฟนะคะ x เท่ากับสี่อยู่ตรงนี้ x เข้าใกล้สี่ทางขวาก็ขยับขวามานิดนึง โยงขึ้นไปดูสิคะว่าจะได้ gx เท่ากับเท่าไหร่ จะเห็นว่าอยู่ตรงนี้ gx gx เท่ากับเท่าไหร่คะ gx เข้าใกล้สอง เพราะฉะนั้นเมื่อ x เข้าใกล้สี่ทางด้านขวาค่าของ gx เข้าใกล้สองนะคะ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้สี่ทางด้านขวาเท่ากับสองนะคะ ทีนี้ข้อที่สาม ข้อที่สามบอกว่าให้หาลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้สี่ ข้อที่สามเนี่ยจะมาจากข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะคะ เนื่องจากการหาลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้สี่จะต้องพิจารณาลิมิตทางด้านซ้ายและลิมิตทางด้านขวา เพราะฉะนั้นเราจะตอบข้อที่สามได้ เราต้องย้อนกลับไปดูข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะคะ เนื่องจากข้อที่หนึ่งลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้สี่ทางด้านซ้ายมีค่าเท่ากับหกส่วนลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้สี่ทางด้านขวามีค่าเท่ากับสอง จะเห็นว่าลิมิตซ้ายกับลิมิตขวามีค่าไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นจึงทำให้ลิมิตของ gx เมื่อ x เข้าใกล้สี่หาค่าไม่ได้นั่นเองนะคะ